สวัสดีครับคุณพิทยา จัดอีกสักรังครับ วันนี้เจอสามรังนะฮะคีบขึ้นมาถ้าเอาขี้คีบขึ้นมานี่ตั้งตรงนี้เลยเนี่ย เสียดาย โอเคครับผมเดี๋ยวลงไลฟ์แค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมขอจัดก่อน ถ้าแบตไม่หมดซะก่อนนะ หัวน้ำรามคอนนะครับผม ใหญ่มาก รามคอนเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆหัวน้ำหัวนี้ ต้องตัดรังทิ้งนะรามคอนแบบนี้ หัวน้ำรามคอน สุดแล้ว สุดๆแล้วครับรังนี้ หัวน้ำรามคอนนะประมาณสองคืบด้วย สองคืบตลอดทั้งรังนะตรงหัวนี่ใหญ่นะ ปิดตาตลอดแนว สุดครับสุดรังนี้สุด บอกได้คำเดียวครับ ปิดตา ปิดตาปิดตา ใช่ปิดตาตลอดทั้งรังเลย นี่ครับ โอเคครับผมตัดก่อน